สวัสดีเพื่อนพี่น้องทุกทุกท่านธนพรไลฟ์สไตล์สบายๆตามสไตล์ของธนพรนะครับอันนี้ก็คือกะทินะคะธนพรก็เคี่ยวได้ มาสักครู่หนึ่งแล้วนะจ๊ะรอสักครู่แกงอะไรเนาะ อันนั้นเนาะแกงอะไรเนาะธนพรก็นี่ไงครับ signature ก็คือเขียวหวานนะจ๊ะ ใส่แค่นี้ก่อนเนาะว้าว แกงเขียวหวานใส่กับอะไรบางท่านอาจจะบอกเอ้ยใส่กับมะเขือยาวแน่นอนก็ได้นะครับหรือใส่กับมะเขือเปราะก็ได้หรือมะเขือเจ้าพระยา หรือมะเขือ นะครับแล้วใส่ก็ได้แล้วแต่ใส่มะเขือยาวมะเขือเปราะมะเขือเจ้าพระยาก็เหมือนเหมือนกันแหละเนาะนะแต่ก็ต้องเอาอ่อนๆนะ เมื่อกะทิเดือดเรียบร้อยแล้วนะคะพริกแกงเขียวหวานใส่กับอะไรเนาะ ก็ต้องรอชมกันใช่ไหมรอสักครู่จ้า เอาละครับคนไปเรื่อยๆเด้อรอกะทิใช่ไหมนี่กะทิกับ พริกแกงเขียวหวานนะเขาบอกว่าถ้าหากจะให้หอมอีกนิดนึงนะถ้าใส่ตำคู่ไปกับพริกขี้หนูสวนรับรองนะ อร่อยแน่นอนนะ เมื่อตรงนี้เรียบร้อยเสร็จแล้วแกงไก่ใส่ อะไรเนาะธนพรก็ใส่ไก่ไปก่อนนะครับไก่เรียบร้อยเลยใส่ไปก่อนนะ นี่มีลูกชิ้นด้วยนะครับลูกชิ้นหมูนะครับแต่ลูกชิ้นหมูธนพรถ้าเป็นกลมๆมันไม่สวยสักเท่าไหร่แต่ธนพรใส่เป็นแบบหั่นดีกว่าเนาะ ตอนนี้ก็คนคนคนนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดใส่กับอะไรเดี๋ยวพี่น้องรอชมสักครู่หนึ่งนะจ๊ะ นี่เคี่ยวไปก่อนเลยนะเดี๋ยวน้ำเขาออกเองนะ สักครู่หนึ่งอันนี้ก็อีกหนึ่งอย่างนะครับใส่อะไรนะ signature ก็คือ หน่อไม้ดองหรือหน่อไม้ส้มนะครับแต่หน่อไม้ส้มของธนพรก็มักจะ ต้มก่อนนะครับแล้วรอสักครู่หนึ่ง ชมไปเรื่อยๆก่อนนะครับธนพรไลฟ์สไตล์ การต้มหน่อไม้ดองหมายความว่าธนพรก็ต้องเนาะทำความสะอาดเขาเพราะว่ากรรมวิธีเนาะ ก็เพื่อสุขอนามัยด้วยนะจ๊ะ เอาละครับพริกแกงเขียวหวานแล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้ขอเติมน้ำสักหน่อยนี่คือน้ำตาลขาดหวานไม่ได้ก็คือน้ำตาลแต่เป็น น้ำตาลมะพร้าวนะจ๊ะ ใส่ไปสักหน่อยหนึ่ง เอาละครับนี่คือล้างกะทินะคะเป็นกะทิโอเค เพื่อให้แกงเขียวหวานธนพรกลมกล่อมนะครับ ธนพรก็จะปรุงเครื่องลงไปเลยนะลูกชิ้นธนพรยังไม่ใส่นะ เอาละครับเมื่อตรงนี้น้ำเดือดแล้วรสดี แล้วก็ซอสฝาเขียวใส่ไปเลย ไม่ แต่แล้วก็ต้องคนๆสักครู่หนึ่งเนาะ แต่วันนี้ไม่ใช่ไก่บ้านเนาะเพราะไก่บ้านวันนี้เขารู้สึกว่าทุกๆท่านเขาจะ แกงเขียวหวานกันเยอะเลยนะครับ พ่อค้าขายดีมากนะ เขาก็ ซื้อกันหมดแล้วก็เหลือเพียงแค่นี้เองเพราะว่าเพิ่งจะสงกรานต์หมาดๆ เอาละครับเมื่อปรุงรสชาติเรียบร้อยเบ็ดเสร็จแล้วนะคะพระเอกก็คือมาอย่างลูกชิ้นใส่ตามไปเลยเนาะ เป็นลูกชิ้นหมูหั่นแบบนี้จะสีสันจะดีกว่ากลมๆเนาะ ใส่ไปแล้วนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะความ signature ของธนพรเพื่อนอาจจะเอ้ยเขาใส่กันได้เหรอแกงได้เหรอธนพรเคยทำมาแล้วเนาะ นี่แหละครับ เขียวหวานหน่อไม้ดองไก่นะจ๊ะ ว้าว รอเดือดสักครู่หนึ่ง สีสันเป็นยังไงอร่อยนะออกเปรี้ยวๆหวานๆเนาะ รับรองเลยเนาะฝีมือธนพรยังไงก็ต้องอร่อยนะครับ ที่เหตุผลใส่หน่อไม้ดองก็สร้างสีสันด้วยเนาะเพราะว่าเราชอบแบบนี้นะรอเดือดสักครู่หนึ่งนะจ๊ะ เอาละครับเมื่อสีสันเรียบร้อยแล้วนี่ก็จะสร้างสีสันอีกหนึ่งนะจ๊ะ ก็โหระพานะถ้าไม่ใส่ไม่หอมบางท่านก็อาจจะสร้างสีสันอีกก็คือใส่ พริกแดงก็ได้หรือพริกเยอะพริกสดนะพริกแดงเนาะ เขาเรียกอะไรก็ไม่ค่อยได้ใส่ธนพรเนาะเอาละครับงั้นพร้อมเสิร์ฟในกระทะเลยนะจ๊ะ แกงเขียวหวานหน่อไม้ดองนะครับสูตรของธนพรไลฟ์สไตล์แล้วเจอกันในคลิปต่อไปจ้า